ดีนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวไส้กรอกน้ำซุปโอเค
เก็บไว้
เอิมเกิดซดฟินซุปกระจาย ครั้งแรกที่น้ำซุปอยู่ในไส้กรอกนะครับ ไม่เห็นนะ ไส้กรอกปกติเลย
จะมาสำรองก่อนไหมล่ะเผื่อเข้าไหม
เดี๋ยวมันคือไส้กรอกน้ำซุป
สำรองมาสามใบ
ผมเอาไปทิ้งก่อน
ฝากสี่เจ็ดนะ
ฝากด้วยนะ
ต้องฝากห้าสิบไปแล้วเดี๋ยว
เขาให้ซ่อมมา
อันนี้สี่เจ็ด
ใครใครบ้ามันดุมส้มอะ <laughs> ดีไม่โดนละ
ระวังหกนะเต้ย
อือหือ แป๊บนึง บอกรสชาติไม่ถูก
ฝึกไว้ดี
อืม
อ้าวโดน
<laughs> อร่อยมาก
รีวิวเกกับจานจอยด้วยนะ
น้ำซุป ซุปโคตรเผ็ดเลย อืม ไปเอาน้ำแป๊บ แม่ขอน้ำหน่อย น้ำ น้ำเปล่าอ่ะ ขวดเล็กไม่มีเหรอ เทใส่แก้วอ่ะ อืม
ดีเหรอ
อืมอร่อย โอเคคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ครับคลิปนี้จบลงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย